ครับ สวัสดีครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง ป๊าด ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่ดึกๆ เนาะครับผมเนาะ ตอนนี้ 7 โมงครึ่งแล้ว บ่ทันได้มีทีท่าว่าจะหยุดอยู่ พุ้นนะ น้ำไหลทาง ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย ในกล้องอาจจะเบิ่งบ่แฮงปานใดเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าสถานการณ์จริงพี่น้อง แฮงเนาะครับผม ตอนนี้ ว่าจะเดินทางไปบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ไป โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง เสียงฟ้า ไปมีตติ้งเนาะครับผม ไปงานมีตติ้งอยู่บ้านแพงเนาะครับผม ถ้าบ่มีรถส่วนตัวนี่พี่น้องหมดสิทธิ์เลยมื้อนี้อีหลี บ่าวอีสานหมดสิทธิ์เลย ถ้าไปรถประจำทาง เพราะอิหยังว่าติ บ่มีรถออกจากบ้านนี่แหละพี่น้อง ออกจากบ้านไปก็คือสิเปียกแล้วนะครับผม เพราะถ้าไปรถประจำทาง บ่าวอีสานต้องเดินทางแต่เช้า ก็คือออกจากบ้านตั้งแต่ 6 โมงเช้าพู้นน่ะพี่น้อง เพราะรถที่จะเข้าไปขอนแก่นไปทางพุ้นเนาะครับผมเนาะ มันมีแต่รอบเช้า แล้วก็มีบ่กี่รอบนะครับผม แต่ว่าก็ดีแน่พี่น้องที่มีผู้เพิ่นอยากให้ติดรถไปนำ แต่ว่าก็นี่ล่ะ เบิ่งสถานการณ์พี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้มันจะตกเซาบ่ สถานการณ์ทางบ้านบ่าวอีสานแล้วก็ทางบ้านแพงนะครับผมเนาะ ว่าจะเป็นยังไง มื้อนี้ฝนจะตกบ่ หรือสภาพอากาศจะเป็นจั่งใด แต่มื้อนี้แน่ๆ ล่ะพี่น้องเนี่ย พายุเข้าอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะ ทางบ้านบ่าวอีสาน เพราะมันตกตั้งแต่กลางดึก จนตอนนี้จะ 8 โมงแล้ว ยังบ่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดกำลังเดินทาง ใช้รถใช้ถนน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ขับรถแบบระมัดระวังนะครับผมเนาะ แบบมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าประมาท ฝนตกถนนอาจจะลื่น หรือทัศนวิสัยอาจจะบดบังแน่นะครับผม ยามเวลาฝนตก ทัศนวิสัยอาจจะบ่ดี ขับรถด้วยความระมัดระวังพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้บ่าวอีสานจะถึงบ้านแพงบ่ จะได้ไปงานมีตติ้งอยู่ที่โดมสาวน้อยบ่ แล้วก็จะไปฮอดยามใดนะครับผมเนาะ ถ้าได้ไป ตกแฮง ตกเบิดมื้อเบิดคืนอีหลี ดีแต่บ้านบ่าวอีสานมันอยู่สูงพี่น้อง ถ้ามันอยู่แบบต่ำๆ คืออย่างในเมืองแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อยู่ที่ราบ ที่ลุ่ม เพราะหนองบัวลำภูมันมีที่ลุ่มนำเนาะครับผมเนาะ ที่ลุ่มน้ำ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆ เขาเอิ้นที่ลุ่ม ลุ่มน้ำ มันก็สิท่วมพี่น้อง เพราะว่าคลองหลักเนาะครับผมเนาะ มันระบายน้ำบ่ทัน แต่ว่าบ้านบ่าวอีสานมันแบบอยู่เทิงภูพี่น้อง ส่ำนี้พี่น้องก็คงจะฮู้แล้วนะครับผมเนาะว่าอยู่เทิงภู เนี่ยเห็นบ่ ทางมันจะลาดลงจั่งซี้เลยพี่น้อง เพราะอยู่เทิงภูเทิงเขา บ้านบ่าวอีสานบ่มีทางท่วมอย่างแน่นอน แม่นฝนตกหนักปานใดก็ซ่าง เพราะบ้านอยู่สูงนะครับผมเนาะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำ ก็เลยเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์พู้นล่ะพี่น้อง อาจจะบ่มีโอกาสท่วมนะครับผมเนาะ บ้านบ่าวอีสาน ก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่ สถานการณ์ตอนนี้ ฝนฟ้าอากาศเป็นจั่งใดกันแน่ เนี่ยพี่น้อง ถ้าเป็นบ่าวอีสานลงไปนะครับผมเนาะ ก็มีแค่มอเตอร์ไซค์พี่น้องครับ เป็นฝนตกแบบนี้ก็เอาการนะครับผม ฝนตกแทบทุกมื้อพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นเร็วเร็ว เพิ่งตัดไปก็ขึ้นแล้วนะครับผม ช่วงนี้ โอ้ ต้นใบกะเพรา ใบกะเพราแดง นะครับผม กับตะไคร้งามครับพี่น้อง สูงท่วมหัวแล้ว ต้นกะเพราแดงก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับผมเนาะ สูงส่ำหน้าเอิกบ่าวอีสานล่ะพี่น้อง ถ้ามันไปยืนเทียบก็สิปลายคางบ่าวอีสานพู้นล่ะ ต้นกะเพราแดง แผ่เร็วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวฝนมาเรื่อยๆ นี่ก็สิมีเบี้ยเต็มเลยพี่น้อง เบี้ยกะเพราแดง หอมเนาะครับผมเนาะ ผัดกะเพรานี่สุดยอดเลย มื้อนี้ผู้ใดเดินทางไปงานมีตติ้งบ้านแพงแน่นอนนะครับผมเนาะ แจ้งข่าวสารกันเข้ามาเด้อพี่น้อง บ่าวอีสานก็คือจั่งพี่น้องฟังหั่นล่ะ ก็มีความตั้งใจว่าจะเดินทางไปนะครับผมเนาะ แล้วก็ติดต่อกับทางเจ้าของรถ ผู้เพิ่นจะเดินทางไปนั่นก็คือ เชื่อว่าพี่น้องน่าจะฮู้จักเนาะครับผมเนาะ นั่นคือคุณพ่อของน้องฟ้าใสนะครับผมเนาะ ที่เพิ่นอยู่หนองบัวลำภูแหละพี่น้อง ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับผมเนาะ เพิ่นก็เลยทักมาชวน มีรถไปแล้วบ่บ้านแพงนะครับผมเนาะ พอดีเพิ่นจะเดินทางไป เพิ่นก็เลยทักมาชวนบ่าวอีสานนำ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายพี่น้อง ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางกันไปนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผมเนาะ ก็อาจจะออกเดินทางไปแล้วพี่น้องช่วงบ่ายนะครับผมเนาะ เพราะเดี๋ยวจั่งใดถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับผม น่าจะได้เห็นบ่าวอีสานอยู่บ้านแพงมื้อนี้อย่างแน่นอน เอ้าพี่น้อง พอถ่ายคลิปจะจบพี่น้อง ฝนซาลงเลยเนี่ย ฝนซาลงแล้วนะครับผม ตกมาเบิดคืนเพิ่งซา <laughs> ต้องมารอลุ้นกันว่าจะหยุดบ่นะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจทางช่องเด้อพี่น้อง ฝากกดแชร์หลายๆ นะครับผมเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ เปิดการมองเห็นในทางช่องเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ทางช่องบ่าวอีสานเองน่าจะถูกปิดกั้นนะครับผมเนาะ หลายคนบ่เห็นคลิป หมาก็เห่าว่าซั่นพี่น้อง จักเห่าอิหยังอยู่ข้างบ้านนี่ก็เลย ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม